สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรเด่นล่าง จับสองตัวล่างจากเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางของสูตรเด่นล่างนะคะ เป็นเด่นล่าง แบบเก้าชุดตรงนะ เออ เก้าชุดตรงไปกลับ ตรงหรือว่าไปกลับ เพราะว่ามันเป็นมาจากสูตรเด่น อาจารย์จะใช้สองสูตรนี้นะคะ จับมาเวิร์กช็อปกันดู บางครั้งอาจจะมาที่ตัวชน ถ้างวดไหนไม่ชนก็อาจที่มาที่ตัวไขว้นะ เป็นสูตรระยะยาว อาจารย์ขออนุญาตตัดมาตั้งแต่งวดที่สิบสี่เลย จะเป็นนะคะ สูตรที่หนึ่งกับ สูตรที่สอง สองสูตรนี่นะ สูตรหนึ่งกับสูตรสอง เอาเก็บไว้ในคลิปเดียวกัน จะได้ไม่ต้องหาแบบยุ่งยากนะคะ จะใช้คู่นี้ในการเสี่ยงโชคก็ได้ งวดที่หนึ่งนะคะ เราดูสองสูตรออกมาที่ศูนย์หก อาจารย์จะอ่านที่ตัวออกเลยนะ ศูนย์หก เรามาดูฝั่งนี้เอาศูนย์นะ แล้วก็ฝั่งนี้เอาหก มันก็จะได้ครบนะ สิบหน่วย สิบ ขอเป็นสี ส้มๆแล้วกัน สิบ ฝั่งนี้นะ หน่วย อยู่นี่ สูตรนี้ได้ถึงสองตัวเลย แต่อันนี้ไขว้แล้วเข้านะ มันมีตัวชนนะคะ ตัวชนมาเลขศูนย์ เป็นหลักสิบนะ นี่ สิบหน่วยค่ะ เป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปงวดที่สองเลยงวดงวดที่อาจารย์ตัดมาจากงวดที่สิบสี่นะ จากที่งวดที่สิบสี่แล้วก็เป็นงวดที่สิบห้าเลย ข้างบนเนี่ยทั้งสองสูตรที่เข้าอยู่แล้วมาดูมาดูเฉพาะระยะเออกลางๆเนาะครึ่งทางนะ มาที่สิบสี่เลยนะสิบห้าก็คือห้าอ้าวอาจารย์ยังไม่ได้เขียนเนาะห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปด กับห้า แปด หนึ่งออกมาที่แปดเจ็ด แปดวันนี้นะ อันนี้ก็แปดแล้วก็เจ็ดตัวนี้ โอเค แปดหลักสิบ แล้วก็เจ็ดหลักหน่วย โอเคนี่แหละ งวดที่สอง มาที่ตัวชนด้วยนะคะแล้วแต่ละสูตรมันมาถึงสองตัวก็เราก็จะได้สิบหน่วย ต่อไปมาดูงวดที่สิบหกเลย เจ็ด เก้าศูนย์ กับสองห้าแปด ออกมาที่สองศูนย์ สอง ศูนย์ อ่าสอง ศูนย์ โอเค สิบหน่วยสองสูตรสิบหน่วย ต่อไปงวดที่สิบเจ็ด ศูนย์สองสาม กับเจ็ด ศูนย์สาม ออกมาที่ศูนย์หก ศูนย์ อันนี้ก็ศูนย์อ่า ได้ตัวเดียวกันเนาะศูนย์หกได้แค่หลักสิบ อ่าหน่วยไม่มี สูตรไม่หลุดนะสิบ โอเค ต่อไปงวดที่สิบแปด เจ็ด เก้าศูนย์ กับหก เจ็ดบวกสองเป็นเก้าถ้าหกบวกสามก็เป็นเก้าเหมือนกันแล้วก็เก้าบวกสามเป็นสิบสองออกเก้าหนึ่ง เก้า อ้าวหนึ่งไม่มี ได้แต่หลักสิบ โอเคหลักสิบ ต่อไป งวดที่สิบเก้า หก บวกสองเป็นอะไรแปด เป็นเก้าเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สองกับสามเป็นห้าออกสองหก สอง หก มีสองหก อันนี้สิบหน่วย อันนี้มันมีตัวชนนะคะที่เป็นเลขเก้า เลขเก้านะชนแล้วไม่มาก็มีนะคะท่านผู้ชมเนี่ยชนตัวเนี้ย ติดไปไม่มานะมาที่หลักหน่วยเลขหกนะ สอง โอเค ต่อไปงวดที่ยี่สิบ สองสี่ห้า เจ็ดศูนย์สาม ออกมาที่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหลักสิบ ศูนย์หลักหน่วย ก็ได้สิบหน่วย โอเค ต่อไปงวดที่ยี่สิบเอ็ด สี่หก เจ็ด สามหกเก้า ออกหกสาม หก หก สาม อ้าว สิบหน่วย เลขหก มาตัวชนนะอันนี้มีตัวชนมามาก็ได้ไม่มาก็ได้ งวดนี้ก็ขอให้ไม่ต้องชนกันไปเลยให้สูตรละให้สูตรละแบบไปเลยจะได้ง่ายขึ้น นะครับจะเอาตัวชนหรือไม่เอาเนี่ยหกเป็นตัวชนมาเนาะมาหก อันนี้เก้าเป็นตัวชนเนี่ยไม่มาเนี่ย ยี่สิบสอง ดูไปเรื่อยๆหกแปดศูนย์แปดศูนย์หนึ่ง แปดและหนึ่งสี่ ออกสามหนึ่ง อ่าหนึ่ง มาที่หน่วย สิบไม่มี มาที่หน่วยก็สีเหลืองเหลือง ต่อไปงวดที่ยี่สิบสาม ห้าเจ็ด เก้าห้าเจ็ดแปดเนาะห้าเจ็ดแปด สองบวกสามเป็นห้าบวกสามเป็นแปดออกห้าแปดอ้าวอันนี้ได้เนาะห้า หลักสิบ แปดหลักหน่วย เอาถ้าไขว้กันก็ได้นะห้าแปด ห้า แปด โอเค สิบหน่วย ต่อไปงวดที่ยี่สิบสี่ เจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ออกเจ็ดเจ็ดอ่ะเจ็ด เจ็ด หลักสิบเจ็ด เอาตัวนี้แล้วกัน หลักหน่วยเจ็ด อ้าว ไขว้กันแล้วก็ถูกเลยเนาะ ชนที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะอ่ามาที่ตัวชนได้สิบหน่วย หกบวกสองเป็นแปด บวกหนึ่งเป็นเก้า หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ออกหกหนึ่ง หกตัวชนเนาะชนหกกับชนเก้า ออกหกหนึ่งมาที่หลักสิบ สองสูตรไม่มีหลักหน่วยแต่ว่าหลักสิบ ต่อมานะคะงวดที่หก เอ้ยงวดที่ยี่สิบหก เจ็ด บวกสองเป็นเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ออก แปด เจ็ด แปดหลักสิบ เจ็ดหลักหน่วย ก็จะเป็น สิบหน่วย ต่อไปขยับเป็นงวดที่ยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบเจ็ดงวดแล้วนะคู่เนี่ย สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก สามบวกสามเป็นหก เป็นเก้าโอเค ออกสามเจ็ดอ่ะมาตัวชนนะชนสามก็หกสามก็หกออกชนตัวหนึ่งมาตัวหนึ่ง มาตัวชนหนึ่งตัวสามหกไม่มานะก็คือตรงนี้สิบ แบบเนี้ยจะจับยากนะเราก็อาจจะเลือกที่ตัวชนไปหาไขว้กับสูตรอื่นๆทั่วๆอื่นไป จุดอื่นๆเยอะแยะนะคะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงอ่ะ หน่วยไม่มี สองสูตรไม่หลุด ต่อไปยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด หนึ่งกับหนึ่งเป็นสอง เก้าบวกสามเป็นสิบสองสองบวกสามเป็นห้า ออกสองสอง อ่าไขว้แล้วก็เจอกันเนาะ สองสองสิบหน่วยแล้วกัน สอง สอง แบบนี้ต้องเอาตัวชนไปจับกับแต้มนะมันจะมีเลขสองสอง ชนนะชนเก้ากับชนสองชนเก้ากับชนสองมาที่ตัวชนนะ ต่อไปงวดที่ยี่สิบเก้า ล็อกเดียวกันเลยเก้าหนึ่งสองลอกไปเลยแต่นี้สองก็ห้าแปด ออกห้าสอง ห้าหลักสิบ สองหลักหน่วยห้าสองไปเลย ต่อไปนะคะงวดที่ สามสิบ หกบวกสองเป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าอ๋อหนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่กับสามเป็นเจ็ด เลขที่ออกหนึ่งหก เนี่ยอย่างเงี้ยดีนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว ติดดาวไปก่อนงวดที่สามสิบเนี่ยโอเคดี ได้สิบหน่วย มันไม่ต้องชนกันแบบนี้ดีเนี่ยหกแปดเก้าแล้วก็หนึ่งสี่เจ็ดไม่มีตัวชนเลยอาจารย์ชอบแบบนี้นะคะ สีเหลืองเลขหกนะ หลักสิบสีส้มเลขหนึ่ง แบบนี้ อันนี้ ห้ากับแปดอันนี้มันมีตัวซ้ำ ห้ากับศูนย์สองสี่เจ็ดกับเจ็ดนี่ก็นี่ก็งวดที่ยี่สิบ ศูนย์นี่ชนได้ศูนย์หกถึงมีตัวชนแล้วได้คู่ก็ไม่ชอบนะเพราะว่ามันจะตอนเวลาจะจับจริงมันจะสับสนนี่ก็ได้นี่ กะเจ็ดเก้าศูนย์ก็สองห้าแปดอย่างนี้ก็ใช่งวดที่สิบหก เดี๋ยวรถหน้าจอจะเห็นนะว่าอันไหนสวย เก้านี่มีตัวชนแต่มาเป็นคู่ไม่เอานะ มาเป็น อันนี้สองสี่ห้ากับเจ็ดศูนย์สามอ่ะ อันนี้ สี่หกเจ็ด มีหกมีตัวชน นี้มีตัวชนแต่มาได้คู่เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง มีตัวชน ห้าแปดห้าแปดหนึ่งกับเจ็ดเก้าศูนย์นี่ก็ได้ ยี่สิบหก นี่ชน เก้าหนึ่งสองกับสองห้าแปดอันนี้ก็ชนแต่ชนนะแต่มันได้คู่อย่างนี้ไม่เอา คล้ายเหมือนมันจะ เวลาออกแล้วมันถึงเห็นภาพนะถ้ามันไม่ออกนี่มันจะสับสนนะ นะคะแต่ถ้าแบบนี้ที่อาจารย์เนี่ยเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่งวด มีงวดมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่งวดนะสี่งวด ต่อไปดูงวดที่สามสิบเอ็ด แปด บวกสองเป็นสิบ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้า แบบนี้นะคะเนี่ย แปดศูนย์หนึ่งกับนี่ เก้าสองห้าแบบนี้ก็เป็นงวดที่ห้า ที่เป็นดอกจันนะ นี่ ที่เลขไม่ต้องเหมือนกันไปเลย ถ้าไม่เหมือนกันเนี่ยโอเค ศูนย์สอง สาธุ สาธุ นี่อาจารย์สาธุ สาธุนะเนี่ย ขอให้อีกงวดหนึ่งเนาะ ขอให้ได้เนาะ ขออย่าได้หลุดเลย สอง ศูนย์นะ สอง นี่แหละ อยากให้มันเป็นแบบนี้ แบบงวดที่เนี่ย สามสิบ สามสิบกับสามสิบเอ็ดนี่ อย่าลืมนะ จัดสูตรนี้ด้วย เดี๋ยวเกิดสูตรอื่นๆมันได้เลขอื่นก็ค่อยว่ากันนะ ต่อมาเรามาดูตรงนี้ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ นี่เลขหนึ่งใช่ไหม มันมีตัวชนนะ มัน มัน มันพูดยากนะ หนึ่งบวกสามเป็นสี่ สี่กับสามก็เป็นเจ็ด ออกมาแล้วที่สี่แปดเนี่ย ชนหนึ่งกับสี่ หนึ่งกับสี่แบบนี้ แต่ว่าตามที่เราเรียนกันมันก็เด่นที่เลขสี่อยู่แล้ว สี่มันไปปะทะกับหลักสิบที่เราทำได้นะ สี่ อาจารย์เลือกไว้ให้นะ แต่ตัวฟันอาจารย์ฟันสี่หก เฉียดฉิวนะท่านผู้ชม แหม ทำไมไม่ตกเลขหกมานะ ช่องเราจะได้ มีเฮนะ ตกมาเป็นเลขแปด ถ้าตกเลขแปดทำไมไม่เป็นเลขเจ็ด เป็นเจ็ดแปดก็ได้นะ เจ็ดแปดก็ได้ หรือแปดเจ็ดอะไรก็ได้ ก็ถูกนะคะ สี่เนาะ หลักสิบ นี่ เพราะฉะนั้นสองสูตรนี้ยังเข้าอยู่ ได้แต่หลักสิบนะ เอาหน่วยไม่ได้เนาะ เขียนเพลินไปนิดนึงนะ ขีดแดดก่อน แล้วค่อยลบ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ สองสูตรไม่หลุดตามต่อ เห็นว่าเนี่ยหลักสิบเนี่ยเดินดีนะท่านผู้ชม มีไม่มาแค่งวดเดียว แค่งวดนี้งวดเดียว ไม่มีหลักสิบนะ นอกนั้นมีหลักสิบทุกงวด แต่หลักหน่วยไม่มีหนึ่งงวด สองงวด สามงวด สี่งวด ห้างวด หน่วยไม่มาห้างวด สิบไม่มาหนึ่งงวด โอ้โห ฟันไปเลยนะ เลขเหล่านี้ต้องมีหลักสิบแน่นอนนะ ต้องมีหลักสิบแน่นอน แล้วประจวบกับว่า ดูเลยนะ งวดที่สามสิบสาม มีอยู่แค่ห้างวดเท่านั้นนะ ที่เขาเรียกอะไรวะ มีหมูหมูอ่ะ หมูหมูอ่ะ เออ มีหมูมาอยู่ทั้งหมดห้างวด งวดนี้จะเป็นหมูหรือไม่บวกเลย สี่บวกสองเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด นี่แหละ สี่หกเจ็ดนะ สี่บวกสองเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดต่อไปสูตรที่สอง เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สองบวกสามเป็นห้าเย่ เย่เย่เย่นะเป็นอีกหนึ่งดอกจันนะคะท่านผู้ชม ดอกจันเบียดๆหน่อยอ่าแล้วก็จะเป็นงวดที่หก ที่จะเป็นหมูหรือไม่นะคะอย่างไรนะอ่ารอผลหลักสิบ แล้วก็หลักหน่วย ขอให้มีเนาะ ขอให้มีสีส้มๆแล้วก็สีเหลืองๆ อ่าเดี๋ยวเรามาจับคู่กันเนาะว่ามันจะได้เป็นเลขอะไรฝากช่องนะคะสิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า Me De Channel ใครยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามตอนนี้เลยใครกดติดตามขอให้รับโชคเงินแสนเงินล้านกันไปเลยเนาะ อ่าหรือว่าถูกลอตเตอรี่คนละ สิบยี่สิบคู่สามสิบคู่ก็ว่ากันไปนะ อย่างน้อยถูกสักคู่หนึ่งก็ยังดีนะชื่นใจนะคะ สูตรที่หนึ่งแฮชแท็ก แฮชแท็กหนึ่งนะ สี่หกเจ็ดยอดยอดยกมานะแล้วก็ วี เอส Workshop มากับเอ่อเก้าสองห้า สูตรแฮชแท็กสอง นี่ ก็จับเลย สี่อะไรล่ะสี่เก้า สี่สอง สี่ห้า ต่อไปก็ ไม่เว้นดีกว่าใกล้ๆกันหก หกเก้าหกสอง หกห้า เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า อ้าว ตรงกลางนี่เนาะเบาได้เบาแล้วตีตาราง อืม โอเค ถ้าเราเรียนแต้มไปแล้วเราต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ อาจารย์ดูหน่อยหนึ่งแต้มนะ หนึ่งสามห้าแปด แต้มชน หนึ่งสามห้าแปด อ่ะหนึ่งสามห้าแปด หนึ่งสามห้าแปด สำรองศูนย์สี่ อืม หนึ่งสามห้าแปด อันนี้ลอง ศูนย์สี่ อ่ะทำนี้ก่อนนะ แล้วขอให้มีเลขติดล่างด้วยเนาะแล้วอาจารย์จะ ลงให้ในคลิปต่อๆไป แปด แปดสองสิบหก แปดสองสิบหก อันนี้เรามาดูตรงนี้ก่อน ดูแค่นี้นะ เดี๋ยวค่อยลดหน้าจอนะ สี่เก้านะคะ เป็นสิบสาม สี่เก้าแต้มสาม ได้อยู่นะตัวนี้ สี่สองนะ แต้มหกนะ ไม่มีนะ แต้มหก แล้วก็เป็นตัวสองตัว double no เนาะ โนด้วย สองมีสองสูตรเลย สองสอง แล้วก็อะไรสี่ แปด แล้วก็แปดเนาะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งอาจารย์เขียนไว้ตรงนี้ ไว้ด้านล่างเนี่ย นี่ เดี๋ยวไม่เห็นว่า เอ้ย อาจารย์ทำอะไรอยู่ นี่แหละ ตัวโนนะ ตรงกลางนี่ ก็เว้นไปเลยนะ สี่สองไม่เอาเลยนะ แต้มไม่ได้แล้วก็ติดตัวเลขสองนี่ด้วย ต่อไปสี่ห้าแต้มเก้า สี่ห้าแต้มเก้า ไม่น่าใช่นะผ่าน หกเก้า หกเก้าเป็นสิบห้า ได้อยู่นะ หกเก้าสิบห้า ตัวนี้ สองไม่เอาเว้นเนาะ แต้มแปดนะ หกสองถ้าเผื่อหลุดใช่ไหม แต้มแปด หกสอง อ่ะ ตัวนี้ เผื่อใครชอบแล้วใส่สีเหลืองไว้ก่อน เพราะมันมีเลขบังคับล่างที่เป็นเลขสองอยู่แล้ว เลขสอง แต่มันติดตัว double no แต่ว่าเผื่อมันหลุดได้ใช่ไหม แต่สองพลังนี่ไม่น่าหลุดนะ แต่ว่ามันได้แต้ม ได้แต้มแปด ได้แต้มแปด แต่ไม่ค่อยชอบนะ ให้เป็นสำรองเลยตรงนี้ แปด หกห้าเป็นสิบเอ็ดนะ หกห้า เป็นแต้มหนึ่งตรงนี้นะ อาจารย์ไม่ชอบนะ ตัวนี้ไม่ ไม่มีเลขติดล่างนะ ไม่มีเลขติดล่าง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าเป็นสิบหก ถึงมีเลขเก้าเนาะ แต้มไม่มีเนาะ อันนี้ผ่านเนาะ เจ็ดสองแต้มเก้า เจ็ดกับสองมีตรงนี้เลขเจ็ดแต้มเก้าก็ไม่มีเนาะผ่านเนาะ เจ็ดห้าเป็นสิบสอง แต้มไม่มีเนาะ ไม่มีตัวอะไรด้วยเนาะไม่มีเลขติดล่างด้วยเนาะ นี่ อืม มั่นใจไปเลยเดี๋ยวเรามีสูตรอื่นสวยๆอีกนะ เราต้องเลือกไว้แค่ ตัวสองตัวพออ่าเพราะฉะนั้น เฉพาะตรงนี้เนาะเราได้แค่สองตัว มันไม่มีสองอันนี้เลยเนาะไม่ได้ใส่สีอ่าตัวนี้เป็นพวกสำรองนะตัวเนี้ย เนี่ยแต่ไอ้ศูนย์กับสี่เนี่ยอย่างนี้ก็ตัว number no ที่อาจารย์คัดเลือกให้นี่คือแนวทางไม่มี ไม่มีเลขติดล่างนะไม่มีเลขติดล่าง อันนี้มีเลขติดล่าง แต้มก็ได้ด้วยอันนี้ก็มีเลขติดล่างแต้มได้โอเคเพราะฉะนั้น ถ้ามาเล็งตรงนี้ก็ตามจริงนะหลักหน่วยจะมันจะเป็นเลขคี่นะ หลักหน่วยเป็นเลขคี่ถ้ามาถ้ามาแบบนี้นะมาตรงเลยนะเนี่ย เนี่ยตรงนี้อุ้ยมันเป็นเลขคี่ใช่ไหมอันนี้สี่เก้าเก้าเลขคี่แล้วอันนี้หกเก้าก็เก้าเลขคี่อันนี้ถ้ามาเป็นตัวตรงเลยนะตรงนี้ แม้แต่จับจากเด่นนะอันนี้คือแนวทางของเด่นนะ แต่แต่หลักหน่วยอาจารย์สอนไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นก็เนี่ยสี่เก้าตรงหกเก้าตรง เนี่ยแหละตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอนะเพื่อทุกท่านแคปไว้ ลดประมาณนี้ก่อน นี่ค่ะแบบนี้ หนึ่งขั้นตอน เนี่ย จะได้เห็นตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่หมดนี่เลยนะ เดี๋ยวจะลดทั้งหมด อ่าไม่ทราบมาที่สูตรไหนใช่ไหม มาที่สูตรไหน ถ้าเราดูด้วยตาแบบนี้ก็เอาเป็นตัวนี้นะฝั่งนี้เอาเป็นตัวนี้ ฝั่งนี้เอาเป็นตัวนี้ ติดดาวไว้เลย เพราะฉะนั้นมันน่าจะเป็นคู่นี้มา อ่า ขอเป็นคู่นี้ มันจะมีสูตรอื่นนะอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสูตรนี้ก็เป็นคู่นี้ไปก่อนนะ คู่นี้ สีส้มๆคือหลักสิบสีเหลืองๆคือหลักหน่วย สี่เก้าแบบนี้นะคะ ตามนี้เลย คลิปนี้ฝากนะคะสองตัวล่างไว้แต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ